เมื่อลูกน้อยมีอาการผิดปกติ เช่น ไม่ร่าเริง ร้องไห้งองแงบ่อย มีอาการสำรอก อาเจียน ถ่ายอุจจาระเหลว หรืออุจจาระห่าง โดยเฉพาะในทารกที่ยังสื่อภาษาไม่ได้ ย่อมสร้างความกังวลใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นอย่างมาก ในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้มาให้สาระความรู้เกี่ยวกับปัญหาทางเดินอาหารที่พบได้บ่อยในทารกครับว่า ปัญหาเหล่านั้นมีอะไรบ้าง และเป็นอาการน่าเป็นห่วงมากน้อยเพียงใด เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ระมัดระวังและเตรียมตัวรับมือได้อย่างทันท่วงทีครับ
อาการที่พบบ่อยในทารกก็ได้แก่อาการสำรอกหรืออาเจียนบ่อย อาการที่ทารกร้องผิดปกติ หรือเรียกว่าร้องโคลิก นอกจากนี้ก็ยังมีอาการของการขับถ่ายอุจจาระที่มีรูปแบบผิดปกติไป เช่น ถ่ายอุจจาระเหลวบ่อยๆ หรือถ่ายอุจจาระห่างๆ ซึ่งอาการของทางเดินอาหารเหล่านี้อาจมีสาเหตุจากโรคบางอย่าง หรืออาจจะเป็นอาการที่พบได้ในทารกปกติ และจะหายได้เอง หมอจะกล่าวถึงเฉพาะรูปแบบของการถ่ายอุจจาระที่คุณพ่อคุณแม่อาจเข้าใจว่าเป็นสิ่งผิดปกติ ขอเริ่มที่อาการถ่ายอุจจาระเหลว สาเหตุที่อาจทำให้ทารกมีอาการถ่ายอุจจาระเหลวบ่อยๆ ได้แก่การติดเชื้อของลำไส้ การแพ้โปรตีนนมวัวหรือการแพ้อาหารชนิดอื่นๆ อีกสาเหตุที่พบบ่อยก็คือ ภาวะที่ทารกได้รับนมที่มีปริมาณน้ำตาลแลคโตสมากเกิน ซึ่งมักพบในทารกที่กินนมแม่ เนื่องจากนมแม่ส่วนหน้าของเต้าจะมีปริมาณน้ำตาลแลคโตสสูง แต่มีปริมาณไขมันต่ำกว่านมส่วนท้ายของเต้า ดังนั้นถ้าทารกดูดแต่นมแม่ส่วนหน้า แทนที่จะดูดนมจนเกลี้ยงเต้า ก็จะทำให้ทารกมีอาการถ่ายอุจจาระเหลวบ่อยๆได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันเพื่อไม่ให้ทารกมีอาการถ่ายอุจจาระเหลวบ่อยๆ คุณแม่ต้องพยายามให้ลูกดูดนมจนเกลี้ยงเต้า วิธีนี้จะทำให้ลดปัญหาของการถ่ายอุจจาระเหลวบ่อยๆในทารกได้ ทารกที่มีภาวะท้องร่วงก็จะมีอาการถ่ายอุจจาระเหลวบ่อยได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดท้องร่วงก็ได้แก่โรคลำไส้อักเสบ และการแพ้อาหารหรือการแพ้โปรตีนนมวัว ทารกที่มีภาวะท้องร่วงอาจจะมีลักษณะผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น ถ้าเป็นการติดเชื้อในลำไส้ ก็อาจพบมีอาการขาดน้ำ ปากแห้ง ตาลึกโหลหรือมีน้ำหนักลด สำหรับทารกที่แพ้โปรตีนนมวัว ก็อาจเลี้ยงไม่โตหรือมีผื่นตามผิวหนังร่วมด้วย ในกรณีที่แพทย์สงสัยว่าเด็กอาจเป็นโรคลำไส้อักเสบ ก็ต้องมีการส่งตรวจและเพาะเชื้ออุจจาระ แต่หากสงสัยว่าอาการถ่ายอุจจาระเหลวนั้นเกิดจากการแพ้อาหารหรือการแพ้โปรตีนนมวัว กุมารแพทย์ก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่แพ้ ตัวอย่างเช่น จะแนะนำให้คุณแม่งดนมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัวในทารกที่กินนมแม่ การถ่ายอุจจาระอีกรูปแบบหนึ่ง ในทารกที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเข้าใจว่าเป็นภาวะท้องผูก ก็คืออาการถ่ายอุจจาระห่างๆ ในช่วงอายุหนึ่งเดือนแรก ทารกที่กินนมแม่มักจะถ่ายอุจจาระบ่อย และอุจจาระอาจจะดูเหลว คล้ายท้องเสียได้ แต่พอทารกอายุย่างเข้า สองถึงสาม เดือน ทารกที่กินนมแม่บางคนอาจมีการถ่ายอุจจาระห่างขึ้นได้ จากประสบการณ์ของหมอพบทารกปกติที่ถ่ายอุจจาระหนึ่งครั้งใน สิบสี่ วัน อาการถ่ายอุจจาระห่างในทารกที่กินนมแม่ไม่นับเป็นท้องผูก เนื่องจากอุจจาระยังมีลักษณะนิ่มเป็นปกติ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จึงไม่ควรให้ทารกกินยาระบาย และไม่ควรป้อนน้ำผลไม้ให้ทารกปกติที่ถ่ายอุจจาระห่างๆการให้น้ำผลไม้ก่อนอายุ หก เดือนเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม เนื่องจากถ้าไม่สะอาดพออาจทำให้ทารกมีลำไส้อักเสบและเกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงได้ การให้น้ำผลไม้ก็ยังมีข้อเสียอีกประการหนึ่งก็คืออาจจะทำให้ทารกได้รับนมแม่น้อยลงได้ นอกจากนี้การเหน็บหรือการสวนทวารเพื่อให้ทารกถ่ายอุจจาระก็เป็นสิ่งที่ไม่แนะนำเช่นกัน เนื่องจากอาจไปกระทบกระแทกทวารทำให้เกิดเลือดออกได้นอกจากนี้อาจทำให้ทารกเกิดความเคยชินไม่ยอมเบ่งถ่ายอุจจาระเอง ถ้าไม่ได้เหน็บหรือสวนทวารให้ หมอขอแนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องทำอะไร เนื่องจากเมื่อทารกโตขึ้น ทารกก็จะถ่ายอุจจาระกลับมาถี่เป็นปกติได้เอง อีกอาการหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักเข้าใจว่าเป็นภาวะท้องผูก ก็คืออาการร้องมาก หน้าแดงทำท่าเหมือนเบ่งถ่ายอุจจาระ ซึ่งทารกอาจถ่ายอุจจาระนิ่มปกติหลังการร้องหรือไม่ถ่ายอุจจาระก็ได้ เรียกภาวะนี้ว่า Infant Dyskinesia อาการเหล่านี้เกิดจากทารกยังไม่สามารถประสานการทำงานของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเบ่งถ่ายอุจจาระได้ดีนัก เมื่อทารกเหล่านี้โตขึ้น ก็จะสามารถประสานการทำงานกล้ามเนื้อที่ใช้ในการขับถ่ายได้ดีขึ้น ภาวะ Infant Dyskinesia นี้จะหายได้เองภายในอายุ เก้า เดือนจะเห็นได้ว่าอาการถ่ายอุจจาระห่างในทารกที่กินนมแม่และ Infant Dyskinesia ไม่นับเป็นท้องผูก การที่แพทย์จะวินิจฉัยว่าทารกท้องผูกนั้น นอกจากจะมีการถ่ายอุจจาระห่างแล้ว ลักษณะอุจจาระของทารกก็ต้องผิดปกติด้วย ได้แก่อุจจาระมีลักษณะแข็ง ถ่ายไม่ออก เบ่งยาก หรือถ่ายอุจจาระแล้วมีเลือดติดออกมาด้วย เนื่องจากมีรอยฉีกที่ปากทวาร จะเห็นได้ว่าอาการถ่ายอุจจาระเหลวบ่อย หรือการถ่ายอุจจาระห่างในทารก อาจมีสาเหตุจากโรคบางอย่าง หรือเป็นภาวะปกติในทารกก็ได้ ดังนั้นหากทารกมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระ ไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายอุจจาระเหลวบ่อย หรือเป็นการถ่ายอุจจาระห่างๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่มั่นใจว่าลักษณะอาการเช่นนี้เป็นอาการปกติ หรืออาจเกิดจากโรคของทางเดินอาหารจริงๆ ก็สามารถนำทารกมาปรึกษากุมารแพทย์ได้ที่ตึกภปรชั้น เก้า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ในวันและเวลาราชการค่ะ
จะเห็นได้ว่าอาการถ่ายอุจจาระเหลวหรือการถ่ายอุจจาระห่างสามารถพบได้เป็นปกติในทารกหรืออาจเกิดจากโรคบางชนิดซึ่งมักมีอาการผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรหมั่นสังเกตอาการของลูกน้อยของท่านและหากรู้สึกไม่มั่นใจว่าเป็นอาการที่พบได้ในทารกปกติหรือเกิดจากโรคก็สามารถพบกุมารแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้องได้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย